ค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง ไดอารี่ อัมมี่ channel นะคะ วันนี้นะคะอัมมี่ได้ไปเห็นเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาต้องการจะทำปลูกผักเองนะคะ วันนี้อัมมี่ก็ลองทำบ้างโดยการเพาะสะระแหน่แล้วก็ใบโหระพานะคะง่ายๆเราก็เห็นขวดน้ำของเราที่กินแล้วนะคะ คือเยอะมากจริงๆ อันนี้ก็คือใบโหระพาที่อยู่ข้างบ้านของเราใกล้จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะคะ อันนี้ก็ขออภัยทุกคนนะคะ คือไม่มีคนถ่ายให้จริงๆค่ะ นี้เราก็ได้ไปซื้อใบสะระแหน่นะคะที่ตลาดมานะคะ ทำการตัดตกแต่งใบออกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็จะเป็นรากออกมาบริเวณที่ใบที่สังเกตได้เห็นชัดเลยนะคะ เราก็จะตัดลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นชัดๆก็คือเราจะเลือกต้นที่มันแข็งแรงหน่อยนะคะ ก็ทำการตัดขวดน้ำให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำขึ้นมาให้มันถึงหัวจุกของขวดน้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเลือกเอาใบสะระแหน่ของเรานะคะ ถ้าเกิดต้นเล็กเราก็จะใส่สักประมาณ สามถึงสี่ ห้า ต้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนนะคะ อามี่ก็จะใส่อยู่สักประมาณ สี่ถึงห้า นะคะ แต่ถ้าเกิดต้นใหญ่ๆหน่อยเราก็จะใส่สักประมาณ สาม ต้น แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆแต่ละคนนะคะ คือเราจะเน้นให้ ตัวก้านของใบสะระแหน่ของเรานะคะ ให้มันส่วนปลายอะค่ะ ให้มันถึงน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันรากมันก็จะงอกออกมานะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเราจะทำรอดหรือว่าจะเน่านะคะ นี่ก็คือใบโหระพานะคะ ลักษณะแบบนี้จะลองทำดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดโอเคเราก็จะหาวิธีหรือว่าผักอื่นๆมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ อีกเจ็ดวันมาติดตามกันนะคะ